เฮ้ยความไวการเล็งเป้าเนี่ย 0.5 นะไอ้เหี้ยมันยังแบบช้าสัตว์อะ
โอ้ย ใครมันปรับเมาส์มาโคตรช้าเลยหรือเราไม่ชินเองวะ <laughs> ก็ว่าเราไม่ชินนี่
ว่าใช่
กูว่าใช่ เลยเก็บโอวันมากไปอ่ะ
ไอ้เหี้ย บวกมา
Let's go Let's go เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ตีระวังหลัง
ตายแล้วฮี
มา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 
เฮ้ยผมไม่ได้หยิบมานานสติงเจอร์เฮียรู้ไงวะ ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่มั้งด้วย
เฮ้ย Let's go Let's go Let's go โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหมอ
ตรงกลางตรงกลาง
หิวกูหน่อยหิวกูหน่อย เฮ้ยซับไม่หิวกูเลยซับไม่หิวกูเลย
มึงอยากได้ฮิว อยากมึงอยากได้ฮิวด้วยไฟเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่ปืน
เคยมี
โหอะไรเนี่ย
Vandal กระบอกนี้ด้วยเหรอวะ ลืมไปแล้วเนี่ย
ไหน ไหน
เอ้ Vandal Arcane นะ
ไอ้นอกอะไรวะ
Vandal Arcane อันนี้ไม่ใช่มึงนี่หว่า
อ๋อ
จ้าเอ จ้าจ้าเอจ้าเอจ้า
เจอปะเจอ หลับซะแล้วเพื่อนกู อุ้ยไอ้เหี้ย กูโดนใครฆ่าอ๋อตอนมันอยู่ข้างหลังนู่นเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยมึงตายไปแล้วนี่หว่าพี่
ใช่
โอ้โห
Nice
ไอ้เหี้ย
กูต่างหากที่ easy เหี้ยโย มาแล้วว่ะ
ตรงนี้
ต้องทักทายเพื่อนในกลุ่มหน่อย
ในกลุ่มว่ะ
อาโล
<laughs> มึงจะเอาบังทำเหี้ยอะไรเนี่ย
We can do it my friend
ฮะหรือเปล่า
ลงมาดิ
แต่ว่าอยู่ขวามึง
อ๋อ
มันก็เพิ่งวางไก่มึงก็ยังไปกู้
I'm sorry my friend NT NT
อะไรคือ NT วะ
นูบทีมเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว Nice my friend
เล่นกันมาเล่นนะ เจอทั้งคู่เลย มันก็สแกนเจออีก เฮ้ยไม่เจอเว้ยโอ้โห
NT NT
My bad.
It's okay no problem
My bad bro.
ไอ้กูบอกคนไปเงี้ยถ้ากูตรงนี้มึงตรงนั้นเราจะไปตรงนั้นแล้วเราจะมาตรงนี้
ไป
เข้าใจแผนใช่ไหมเพื่อน
No
<laughs>
ก็ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจริง
อืม
ๆโอ้
ไว้สไปแดร์
Why Spider
นะฮะนีออนเอาไป นีออนทู
เห็นแล้ว
จบตอนนี้กินยากูไหมเพื่อน
กูกินตั้งไหนไปดิ เอา
เอามาเลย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  เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แตงกิ๋ว โอ้ โอ้ what the
สวย
nice นีออน very no he go out
เหี้ย
why you go out
กูร้อน
ถ้าก็ขอแวนดอลได้ไหม
why
เฮ้ยพี่มีคนขอแบนเดล
ได้ได้ครับเอาไปไหนแล้ว อย่าบอกนะ my friend you can do it
ไอพี่เลิกหลอนไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ยมีไฟเข้ามาแล้วโอ้ยหายใจไม่ทัน ข้างในมี กลับมาพี่กลับมา
โอ้ยกูวัดใจ โอ้
Are you peak like that ล่ะ
ไรเด็ดล่ะ
ไอติงคิดว่าจะยิงได้
กูคนเดียว ชิบหายแล้วพี่
You can do it my friend จัดชุดติม มันน่าจะอยู่มีด นั่นแหละ Here we go go go
เลิกทำให้กูขำดิไอ้เฮียนี่ โอ้ยไอ้เหี้ยจริง
เออ GG GG my friend
กูไม่ไหวว่ะ ทำไมมึงต้อง roleplay เป็นคนอินเดียตอนแรกครับ